มาลองดูตัวอย่างใบงานที่ 4 นะครับกันนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นการออกแบบวงจรนิวเมติก แบบ Shift Register 4 กระบอกสูบนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวอย่างที่ให้เราได้เรียนรู้เฉยๆนะครับ ก็คือเขาให้ sequence การทำงานมาเป็นลำดับเลยนะครับ A บวก B บวก C บวก D บวกนะครับ แล้วก็ A ลบ B ลบ C ลบ D ลบ ซึ่งเป็นลำดับแบบนี้นะครับ จริงๆ ตรงนี้เราใช้การออกแบบแบบปกติก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาเรียนรู้ว่าวงจรลักษณะนี้จะมีการออกแบบด้วย Shift Register ยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะให้เราแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มลมเนาะ แต่มันมี 4 กระบอกสูบเข้าและออกทั้งหมด 8 ลำดับนะครับ ก็ผมก็จะแบ่งทีละ 2 เลยนะครับ เนาะ แบ่งทีละ 2 เลยนะฮะ โอเค ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาเขียน alphabetic sequence ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะพอได้ alphabetic sequence นะครับ ผมก็จะเขียน signal flow diagram เนาะ โอเคครับ ในจังหวะแรกนะครับ เราก็จะกำหนดตัวสวิตช์นะครับ สักตัวหนึ่งในการ start ระบบนะครับ ผมกำหนดให้เป็นตัวสวิตช์ 1.2 นะครับ หลังจากนั้นผมก็เหลือไว้เอาไว้เขียนนะครับ ลักษณะนี้ โยงลำดับไว้รอนะครับ เราก็จะได้เติมตัวเลข โอเคนะครับ พอได้ลักษณะนี้นะครับ นักศึกษาก็ดูว่า ตัววาล์วอะไรนะครับ โค้ดรหัสอะไรเนี่ย มันทำให้ A B C เคลื่อนที่เข้าหรือออกนะครับ ตัวอย่างเช่น B เคลื่อนที่ออกเนี่ย เราก็จะรู้เลยว่า วาล์ว 2.2 นะครับ ส่งผลให้ B เคลื่อนที่ออก นะครับ เราก็ใส่ไป งั้นผมจะใส่ไปเลยนะครับ นักศึกษาทุกคนน่าจะคล่องแล้วนะครับ เรียนกันมา หลายวิดีโอแล้ว แล้วก็หลายสัปดาห์แล้วด้วยนะครับ โอเค C บวกก็จะเป็น 3.2 นะครับ D บวกก็จะเป็น 4.2 A ลบจะเป็น 1.3 นะครับ B ลบ 2.3 C ลบ 3.3 อันนี้ก็จะเป็น 4.3 แล้วก็อันนี้จะเป็น 1.4 นะครับ เนื่องจากว่าเราใช้ 1.2 ไปแล้ว กระบอกสูบ A B C แล้วก็ D นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เชื่อมโยงวงจรกำลังไว้ก่อนเลยนะครับ ลักษณะนี้ ทีนี้ผมก็ วางตำแหน่ง roller นะครับ โอเคนะฮะทีนี้ ตำแหน่ง roller นะครับเราก็ไปดูจากตัว signal flow diagram นะครับว่า A บวกเนี่ยมันจะมาชน 2.2 แล้วก็เขียนไปนะครับ อันนี้ 3.2 นะครับ C บวกออกมาชน 4.2 แล้วก็ D บวกเนี่ยออกมาชน 1.3 นะครับ ต่อมานะครับ ก็มาดูต่อเนาะ A ลบนะครับ A ลบจะวิ่งเข้ามาชน 2.3 นะครับ C B ลบนะครับเข้ามาชน 3.3 C ลบชน 4.3 นะครับแล้วก็ D ลบชน 1.4 นะฮะ ลักษณะนี้นะครับ โอเคข้างบนนะครับข้างบนพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาวาดตบท้ายทีหลังเนาะเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันบ้างนะครับข้างล่างเนี่ย ถ้าเกิดวิดีโอถัดไปวิดีโอที่แล้วเนี่ยนักศึกษายังไม่เข้าใจกระบวนการเท่าไหร่นักตรงนี้จะมาเสริมความเข้าใจให้มากขึ้นนะครับ โอเคเหมือนเดิมนะครับผมก็จะกำหนดตัวนี้ครับเป็น push button ในการ start ระบบนะครับ ซึ่งเขาก็จะมาต่อกับแหล่งจ่ายลักษณะนี้เนาะ แล้วก็วาล์วตัวนี้จะเป็นวาล์วเลือกกลุ่มลมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปพิจารณาจากการแบ่งกลุ่มลมอีกทีหนึ่งเนาะ กลุ่มลมที่เราจะแบ่งนะครับเราจะแบ่งออกเป็น4กลุ่มลมนะครับตามโจทย์ นะครับอันนี้เป็นการ สมมุติขึ้นเฉยๆนะครับจริงๆแล้วหลักการแบ่งควรจะแบ่งให้มันมีจำนวนกลุ่มลมที่น้อยที่สุดจะดีกว่านะครับ โอเคถ้าเราแบ่งเป็น4กลุ่มลมโดยแบ่งออกอย่างละ2นะครับเท่าๆกันเนาะจะได้ลักษณะนี้เนาะ จากนั้นนะครับ ผมก็จะดูว่าเฮ้ยอะไรมันเป็นวาล์วเปลี่ยนกลุ่มลมบ้างนะครับหรือวาล์วเลือกกลุ่มลมนะครับก็จะเห็นว่า มันมีตัวนี้ที่มันเส้นแดงผ่ากลางนะครับ นี่มีอยู่4อันนะครับฉะนั้น เราก็จะมาดูเนาะอย่างเช่น วาล์ว 1.4 นะครับ 1.4 ตัวเนี้ยมีหน้าที่เปลี่ยนกลุ่มลมจากกลุ่มลมที่4ไปเป็น กลุ่มลมที่1นะครับ อีกรอบนะครับ วาล์ว 1.4 มีหน้าที่เปลี่ยนกลุ่มลมไปเป็นกลุ่มลมที่1ฉะนั้น ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น 1.4 นะครับ ถ้านักศึกษาได้แนวทางนี้แล้วนักศึกษาก็จะหาไอ้นี่ได้นะครับ หาไอ้นี่ได้แล้วก็ หาไอ้นี่ได้นะครับ ฉะนั้น ไอ้นี้ก็คือวาล์วเอาไว้เลือกนะครับ กลุ่มลม ที่ 2 นั่นเอง เนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็น 3 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น 4 นะ โอเคหน้าที่ของมันลักษณะนี้เนาะฉะนั้น ไอ้นี่นะครับก็เอาไว้เลือกเป็นกลุ่มลมที่ 2 ไอ้นี่เอาไว้เลือกเป็นกลุ่มลมที่ 3 แล้วก็ไอ้หมอนี่เนี่ยเอาไว้เลือกเป็นกลุ่มลมที่ 4 นะครับ เดี๋ยวผมย่อดีกว่าจะได้ดูง่ายๆจะไม่ต้องเลื่อนนะครับ ก็จะเป็น 3.2 1.3 แล้วก็ 3.3 นะครับ จากนั้นผมก็ทำการต่อดูนะครับว่า แต่ละอันเนี่ยมันมีอันไหนที่โดนกดบ้างนะครับตัวอย่างเช่น ไอ้นี้มันจะกด 2.3 ไอ้นี้กด 3.3 ไอ้นี่กด 4.3 นะครับ ไอ้กระบอก D เนี่ยมันกด 1.4 ฉะนั้นนะครับ 1.4 โดนกด มีอะไรอีกครับ มี 3.3 นะครับที่โดนกดนะครับมี 2 อันถ้าดูจากข้างบนนะ แล้วก็มาวาด สัญลักษณ์ที่มันโดนกดนะครับ โอเคจากนั้นผมก็จะทำการต่อวงจรนะครับ เอาสัญญาณเนี่ยครับจากวาล์วนะครับเลือกกลุ่มลมเนี่ยนะมาเข้าวาล์วลมคู่ฝั่งข้างล่างนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น 1 2 3 4 นะครับ เราก็จะเอา เส้นที่มีลมในจังหวะแรกก่อนนะครับในจังหวะโฮมเนี่ยนะครับเอาเข้าตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ เมื่อได้รับสัญญาณ2แหล่งนะครับก็จะ สั่งการให้3/2เนี่ยนะครับมันเลื่อนตำแหน่งเนาะ โอเคแล้วก็จะต่อลักษณะนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ไอ้นี่คือเหมือนอดีตนะครับเวลาเรากดเลือกกลุ่มลมที่1เนี่ย นะครับ กดเลือกกลุ่มลมที่1เนี่ยนะครับมัน ไอ้ตรงเนี้ยข้างบนเนี่ยมันเขาเรียกอะไรข้างบนเนี่ยมันมีลมมารออยู่แล้วเนาะ เอาใหม่นะครับข้างบนเนี่ยมีลมมารออยู่แล้วนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือก กดสวิตช์เลือกกลุ่มลมที่1นะครับ ตรงนี้นะฝั่งข้างล่างเนี่ยนะครับมันก็จะส่งสัญญาณนะครับ ส่งสัญญาณเนี่ยไปเลื่อนตำแหน่งนะครับของวาล์ว3/2ตัวเนี้ยนะครับ ให้สับเปลี่ยนกลุ่มลมนะครับให้ลมเนี่ย ไปที่กลุ่มลมที่1นั่นเองนะครับ โอเคนะ ฉะนั้นนะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับก็จะไปจ้ำเข้ากับกลุ่มลมที่ 1 เพื่อเอาไว้สับเปลี่ยนกลุ่มลมนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือสัญญาณที่เอาไว้รีเซ็ต เมื่อกลุ่มลมนั้นน่ะไปเป็นกลุ่มลมที่ 2 นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นตัวถัดไป เหมือนที่ผมบอกกับนักศึกษานะครับว่าทริคที่ว่านี่ก็คือไอเนี้ยคืออดีต ไอเนี้ยคือปัจจุบัน แล้วก็ไอนี่คืออนาคตนะครับ เอาทริคนี้ไปใช้ก็ได้นะครับ เนาะ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้หลักการนี้แหละนะครับ ในการที่จะจ้ำสายนะครับโอเค ผมก็เริ่มเลยนะครับ ใส่ไปเลย ตรงนี้จ้ำเข้ากับวาล์วลมคู่นะครับ ส่วนอันนี้ จ้ำกับกลุ่มลมที่ 1 นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตอนที่เราสับเลือกกลุ่มลมที่ 1 มาแล้วเนี่ย ลมมันจะมีอยู่ในกลุ่มลมที่ 1 อย่างนี้เห็นไหมครับ ลมจะมีอย่างนี้ ทำให้ลมเนี่ยมารอใน การทำงานครั้งถัดไปเนาะ ผมถึงบอกว่ามันรวดเร็วนะครับ กว่าแคสเคดปกตินะครับ เมื่อเวลา 3/2 ได้รับสัญญาณนะครับ มันก็จะมีการ วิ่งของลมจากแหล่งจ่ายตรงนี้ครับ เข้ามาทำให้สั่งงานนะครับ เห็นไหม ทำให้สั่งงานเลื่อนลักษณะเนี้ยสับเปลี่ยนกลุ่มลมได้ไวนะครับ โอเคนะครับ ผมไปต่อนะครับ เราก็จะสับเปลี่ยนกลุ่มลมไปเป็นจากกลุ่ม 1 ไปเป็นกลุ่ม 2 เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของทางหน้านะครับ การทางหน้าก็คือกลุ่ม 3 ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้กลุ่ม 2 นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นกลุ่ม 3 นะครับ แล้วก็กลุ่มถัดไปก็จะเป็นกลุ่ม 4 อย่างนี้เนาะ ตัวถัดไปนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ต่อมาไอ้ตัวนี้นะครับ มันถูกกดนะครับ เราก็จะต่อที่ตำแหน่งทำงานของมันนะ แล้วก็ต่อไปนี้ อันนี้ก่อนหน้าจะเป็นกลุ่ม 3 นะครับ แล้วก็สับเปลี่ยนกลุ่มลมไปเป็นกลุ่ม 4 นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มก่อนหน้าก็คือกลุ่ม 1 เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นกลุ่ม1ก็จะวนเป็นลักษณะนี้ครับ วนไปเรื่อยวนไปเรื่อยนะครับ ถ้าเราทำงานแบบต่อเนื่อง โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาดูเนาะว่า ทางล่างเราเสร็จแล้วนะ เหลือตรงกลางนะครับ ให้เรามาดูเนาะว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ที่ผมเช็คดูเนี่ยนะครับ ผมก็จะเห็นว่า เจ้านี่เขียนไปแล้ว อันนี้เขียนแล้ว เขียนแล้ว เขียนแล้ว แล้วก็เขียนแล้วนะครับ สิ่งที่เหลือคืออะไร สิ่งที่เหลือคือวาล์วตัวนี้ครับ 2.2 เนี่ยยังไม่เขียน 4.2 2.3 แล้วก็ 4.3 เนี่ยยังไม่เขียน ที่ผมไฮไลท์สีชมพูออกแกมม่วงนะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาเขียนเนี่ย เราก็จะมาเขียนที่ตรงนี้ครับ บริเวณนี้ โดยพิจารณาว่าวาล์วแต่ละตัวเนี่ย นะครับ มันส่งผลให้กระบอกสูบ A B C หรือว่า D เนี่ย เหมือนเคลื่อนที่เข้าหรือออกนะครับ เคลื่อนที่เข้าหรือออก เรามาดูตัวแรกก่อนนะครับ 2.2 นะครับ 2.2 2.2 เนี่ย มันมีหน้าที่ทำให้ B เคลื่อนที่ออกเนาะ เราก็มาเขียนไว้ฝั่งซ้ายมือของกระบอกสูบ B นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมา 4.2 ก็คือกระบอกลมที่ 4 เนาะ ใช้วาล์ว 3/2 นะครับ 2.3 2.3 ก็คือ B เคลื่อนที่เข้านะครับ แล้วก็ 4.3 นะครับ ก็คือ D เคลื่อนที่ออกนะครับ เอ้ย เคลื่อนที่เข้านะครับ พูดผิด โอเคนะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาดูเนาะ อันไหนที่ไม่ได้เขียนเนี่ย เราก็ดูจากการพิจารณากลุ่มลมเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับ เราจะเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยครับ มันคือฝั่งที่ทำให้ A บวกเนาะ อันนี้คือ A ลบ ฝั่งนี้ B บวก ฝั่งนี้ B ลบนะครับ อันนี้ C บวก อันนี้ C ลบ อันนี้ D บวก อันนี้ D ลบนะครับ โอเค ถ้าเกิดมันไม่มี นะครับ อย่างไอเนี้ยมันมีวาล์วก็แล้วไป แต่ถ้าไอเนี้ยมันไม่มีเนาะ มันไม่มีนะครับ ให้เราดูว่า A บวกเนี่ยอยู่ในกลุ่มลมไหนนะครับ อย่างไอนี้อยู่ในกลุ่มลมที่1นะครับ เราก็มาจ้ำ เข้ากับกลุ่มลมที่1นะครับ A ลบ อยู่ในกลุ่มลมที่3นะครับ เราก็จะจ้ำอย่างนี้ครับ เข้ากับกลุ่มลมที่3 ผมก็เริ่มเลยนะครับ ต่อมานะครับ 2.2 นะครับ 2.2 มันมีอยู่นี่เนาะ อยู่นี่นะครับ อยู่ในกลุ่มลมที่ 1 นะครับ เราก็จะจ้ำ 2.2 นะครับ ที่ตำแหน่งปกติเนาะ กับกลุ่มลมที่ 1 นะครับ แล้วก็เข้านี้ โอเค ทีนี้ 2.3 เนี่ยนะครับ นักศึกษาก็จะเห็นนะครับว่าเจ้า 2.3 เนี่ยมันถูกกดอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ถูกกด ฉะนั้นเราก็จะมาวาดสัญลักษณ์ที่มันโดนกดนะครับ แล้วก็ต่อ เข้ากับ เดี๋ยวนะครับ ต่อเข้ากับกลุ่มลมที่ 3 เนาะ เพราะอยู่ในกลุ่มลมที่ 3 นะครับ ที่ตำแหน่งทำงาน ต่อมานะครับ 4.3 เนี่ย 4.3 เนี่ยมันโดนกระบอกที่กระบอก C กดอยู่นะครับ แสดงว่าเราต้องวาดรอยกดด้วย นะครับ แล้ว 4.3 มันอยู่ในกลุ่มลมที่ 4 นะครับ แสดงว่าเราต้องจ้ำกับกลุ่มลมที่ 4 แบบนี้ เพื่อเอามาต่อฝั่งนี้นะครับ ต่อมานะครับ อ้าวผมดูผิดอันนี้ ขอโทษทีครับ ผมดูผิดเนาะ อันนี้มันเป็น 4.2 นะครับ เมื่อกี้นี่ 4.2 นะครับ 4.2 เนี่ยอยู่ในกลุ่มลมที่ 2 4.2 อยู่ในกลุ่มลมที่ 2 นะครับ ฉะนั้น 4.2 เนี่ย มันยังไม่โดนกดใช่ไหม เราก็จะมาต่อที่นี้นะครับ เข้ากับกลุ่มลมที่ 2 นะครับ จากนั้นก็ ต่อเข้าสู่เมนวาล์วนะครับ ส่วน 4.3 เมื่อกี้เราวิเคราะห์แล้วเนาะ 4.3 มันโดนกดนะครับ เราก็จะได้ว่า 4.3 เนี่ยอยู่ในกลุ่มลมที่ 4 เราก็จะจ้ำตำแหน่งนี้ครับ เข้ากับกลุ่มลมที่ 4 นะครับ แล้วก็เอาไปจ่ายให้กับเมนวาล์วเพื่อที่จะสั่งงานกระบอกสูบนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเหลืออยู่กระบอก C นะครับ ที่ผมลืมทำนะครับ C เนี่ยมันไม่มีวาล์ว roller นะครับ เราก็มาดูเนาะ C บวกอยู่ในกลุ่มลมที่ 2 C ลบนะครับ อยู่ในกลุ่มลมที่ 4 ฉะนั้นนะครับ กลุ่มลมที่เป็น C บวกเนี่ยจะจ้ำเข้ากับกลุ่มลมที่ 2 นะครับ แล้วก็ C ลบตัวเนี้ยจะจ้ำเข้ากับกลุ่มลมที่ 4 นะฮะ นักศึกษาก็เขียนได้เลย จะได้ลักษณะนี้นะครับ ที่เหลือเราก็มาตรวจทานนะครับ ว่าเราลืมอะไรหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นผมน่าจะลืมตัวนี้ครับ อันนี้จะมีการต่อเข้ากับแหล่งจ่ายลมนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น exhaust port นะครับ ที่เราจะใส่เนาะ ในความเป็นจริงแล้ว exhaust port ตัวนี้อาจจะเป็น silencer ก็ได้นะครับ เอาไว้ลดเสียงนะครับ ที่จะเกิดขึ้นเนาะในอุตสาหกรรมนะครับ เนื่องจากว่ามีกฎหมายควบคุมเขาระบุมานะว่าการทำงานของแรงงานในแต่ละเป็นช่วงของชั่วโมงนะครับ ว่าจะต้องไม่เกินกี่เดซิเบลนะฮะโอเคครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เฉยๆนะ อันนี้ก็ต่อนะครับ อันนี้เป็นอาจจะเป็น exhaust port สักตัวหนึ่งนะครับโอเคนะครับ น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ นักศึกษาก็ลองเอาตัวนี้นะครับ ตัว pneumatic diagram ตัวนี้ครับ ไปใส่ใน Fluid Sim เนาะ แล้วก็ลองจำลองดูนะครับ ว่าการทำงานของระบบเนี่ย มันสามารถทำงานได้ไหมนะครับ ก่อนที่จะเอาไปลงปฏิบัติจริงนะครับแล้วถ้าเกิดมันทำงานไม่ได้เนี่ย มันมีปัญหาจุดไหนนะครับ นักศึกษาก็สามารถที่จะไล่เช็คทีละ sequence ได้นะครับตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดยิ่งเจอปัญหาเนี่ย เราจะยิ่งเก่งเนาะ โอเคนะ